เมื่อกี้ มีขวดปาเข้ามานะครับ เฮ้ย ใครอะ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับคุณตำรวจใช่ไหมครับผม ช่วย สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ หน้าบ้านหรือสถานที่จุดเกิดเหตุที่ผมมาสำรวจแล้วมี คนปาขวดใส่ผมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมกลับเข้ามาสำรวจตอนกลางวัน อยากให้ทุกคนเห็นว่า ข้างในหรือภายในบ้าน ที่ตอนผมมาสำรวจตอนกลางคืนแล้วมีคนปาขวดใส่ผมนั้น ตอนกลางวันเป็นยังไง มีใครอยู่หรือเปล่า ไปกันครับ นี่นะครับสถานที่โดยรอบ คือสถานที่เนี้ยมันไม่ได้ห่างจากถนนใหญ่เท่าไหร่นะครับ อาจจะมีเสียงรถเสียงอะไรเข้ามาบ้าง แต่ว่ามันไม่มีหมู่บ้านนะครับรอบๆสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ นี่ทำไมประตูปิดวะ นี่ไงครับผม เศษแก้วยังอยู่อยู่เลย นี่ครับผม เศษขวดเศษแก้วยังอยู่อยู่เลย <coughs> ก็เมื่อคืนที่ผมบอกว่าผมเห็นคนนะครับ ผมเดินออกมาตรงนี้แหละ <coughs> ผมเดินออกมาตรงนี้นะครับ แล้วไฟฉายผมอะส่องไปตรงนี้ <coughs> แต่ว่าผมเหลือบไปเห็นคนอยู่ตรงนู้น ผมเลยเดิน ถอย เข้าไปข้างในบ้านนะครับ เข้าไปทางนี้เดี๋ยวแป๊บ ผมเลยเดินกลับเข้ามาทางนี้ ไปทางนู้นครับ ไปทางนู้น แล้วทำท่าโทรหา เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ในคืนนั้นเดี๋ยวพาสำรวจข้างในนะครับ โอ้เศษแก้ว ตรงนี้เป็นเหมือนซิงค์ ซิงค์ไว้ทำอาหาร เป็นพื้นไม้นะครับ ห้องนี้จะเป็นพื้นไม้ พื้นไม้ปาเก้หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ พื้นไม้ปาเก้ ใช่แล้วครับ พื้นไม้ปาเก้ ก็บ้านนี้ก็ ร้างมาประมาณ ยี่สิบปีได้ เอ๊ะแต่มีเสื้อผ้าอยู่นะ เหมือนมีคนเคยมาอยู่ ช่วยด้วย ใครมาเขียนช่วยด้วยไหมนะ <laughs> ดูบรรยากาศรอบข้างนะครับ คือ ตอนกลางวันอาจจะมีชาวบ้านอะไรผ่านไปผ่านมาเขามาหาเห็ด อืม ทำบ้านได้สวยอยู่นะ บ้านหลังไม่ใหญ่แต่ว่าทำได้สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะ <coughs> เดินมาข้างบ้าน มาถ่าย ให้ดู เป็นบ้านหลังไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าทำได้สวย ออกแบบได้สวยอยู่ครับ เนี่ยครับ ผมมายืนตรงเนี้ย ยืนตรงเนี้ย แล้วทำท่าโทรหาตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจเผื่อเป็นพวก พวกติดยงติดยาอย่างเงี้ยครับผม มันก็ยังจะกลัวหน่อย <laughs> เพราะว่าผมมันไม่จำเป็นนะครับว่า เราจะต้องไป เห็นเขาแล้วก็ ไปจี้เขา เราไม่รู้เขาเป็นใครหรือเป็นโจร ผมก็ไม่ได้เก่งมาแต่ไหน มันไม่จำเป็นเลยว่าเราต้องไป ไปปะทะหรือว่าบวกกับเขาอะไรเงี้ย โอ้บ้านหลังนี้ ตอนกลางวันนี่สวยเลยล่ะ ออกแบบได้ร่มรื่นมาก แต่หลังคาบ้านนะทะลุละ อันตรายนะครับเนี่ย <laughs> ดูขั้นบันไดที่มันหักลงแล้ว ทำไมบ้านร้าง <coughs> ของคนมีตังค์นี่ ทำเลมันถึงสวยจังเลยอ่ะ หลังคาดูต้นไม้ ล้มทับลงมาใส่แล้วครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ถ้ามีก็ช่วยส่งเสียงออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัว เดินเข้าไปดูก่อนนะครับว่า มีคนอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่มีใครนะครับ กลางวันเสียงรถจะดังหน่อยเพราะ <coughs> ตรงหน้าทางเข้าเนี่ยออกไปประมาณ แปดร้อยเมตร เจ็ดร้อยเมตรนี่แหละ จะเป็นถนนใหญ่นะครับ ที่รถผ่านไปผ่านมา อยากให้ดูระเบียงของผม ผมโคตรชอบเลยระเบียงเนี่ย มันคือ ธรรมชาติมันได้อะ ระเบียง ตอนกลางวันอาจจะมีเสียงรถชาวบ้านเข้ามาหา ของกินอยู่นะครับ เพราะว่าทางตรงทางเป็นทางลาดยางเข้าไปข้างในนะมันจะเป็น ทางดินทางอะไรนะ หลังนี้คือ ไม่ใหญ่เกินไปครับผม ไม่ได้ว่าใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไป ผมว่าสวยเลยนะ บ้านหลังนี้ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่อาจจะบอกสถานที่ตั้ง แท้ๆไม่ได้ เมื่อคืนที่มาสำรวจก็คือผมก็เห็นตัวนะครับว่า มีคนปาขวดใส่ ดูกิ่งไม้ที่หักพังลงมาเลย มีคนปาขวดปาอะไรใส่แต่ก็ ผมก็พยายามจะหลีกเลี่ยงนะครับ ก็คือ ผมมาถ่ายมาสำรวจสถานที่ให้ทุกคนได้ดูครับ ไม่ได้มามีปัญหาหรือมาทะเลาะอะไรกับใคร มาสู้รบกับใครนะครับ เลี่ยงได้เราก็เลี่ยง หลบได้เราก็หลบนะครับผม โอ้โห ก็คือสถานที่ ก็คือผุพังหมดแล้วนะครับ เนื่องจากบ้านมันอยู่ข้างในป่าเนาะ มันก็มีต้นไม้อะไรล้มใส่ ถ้าคนไม่อยู่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เพื่อนๆว่าบ้านหลังนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผม ไม่มีแตน มีต่อด้วยนะครับ ต่ออยู่ข้างบน อย่าเด้อ อย่ามาตอดคอยเด้อ อย่ามาตอดกันเด้อโอ้โห ประตูอะไรพังหมดแล้วนะครับ อึบ ลองเดินนะครับ โอ้ เสียวอะ เสียวไม้มัน ไม้มันหักนะ น้ำหนักตัวผมเยอะด้วย อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับพื้นเป็นพื้นไม้นะ ผมก็เสียวมันจะหักบ้านหลังนี้ทำโดยไม้หมดเลยนะครับ ก็คือรู้เลยว่าเป็นบ้านสมัยก่อน ย้อนกลับไปยี่สิบปีที่แล้วนั่นแหละ ก็คือเข้ามาถ่ายความสวยงามนะครับ ให้ เพื่อนๆทุกคนได้ดู แล้วก็ได้มาเข้ามาดูข้อสงสัยด้วยว่า คืนนั้นที่คนปาขวดใส่มีคนอยู่หรือเปล่า แต่ห้องนี้ดูเหมือนว่ามีคนแอบมาอยู่หรือเปล่านะครับ ดูสิครับเพราะว่า มีการปูของผ้าเนี่ยแล้วมีผ้าเหมือนหนุนน่ะ แต่ใครจะมาอยู่ที่สกปรกนี้ได้อะสกปรกมากเลย ดีไซน์บ้านสวยมาก เจ้าของเป็นใครไม่สามารถเอ่ยนามได้นะครับผม ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนกลางวันนี่ร่มรื่นสวยเลยอะ แต่ว่าตอนกลางคืนโคตรน่ากลัวเลยครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ จะตั้งกล้องมุมกล้อง ถ้าผม เดาไม่ผิดตรงนี้น่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ผมไม่อยากคิดเลยว่าตอนที่มันยังไม่ร้างเนี่ยแล้วธรรมชาติรอบๆอย่างเงี้ย จะสวยแค่ไหนนะครับ อาจจะมีโต๊ะนั่ง โต๊ะ นั่งโซฟาอะไรตรงนี้ อาจจะมีทีวีตรงนู้นหรือว่าตรงนี้ มีโซฟานั่ง รับบรรยากาศโดยรอบ ไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ ดูดิ มันสวยนะครับ ใครว่าสวยครับผมพิมพ์คำว่าสวยเข้ามาหน่อยนะครับ ว่าบ้านหลังเนี้ยสวยแค่ไหน กล้องเบี้ยว <laughs> ดูสิครับสวยแค่ไหนบ้านหลังนี้ ตรงนี้ก็เป็นม่านนะครับ รับแสง มีคนทุบกระจกเข้ามานะครับ ดูจากตัวบ้าน เดี๋ยวปิดไปดีกว่าเนาะ เพราะว่าเขาปิดไว้แต่แรกเราก็ปิดไว้เถอะ ติด ปิดไว้แต่ดูต้นหญ้าต้นไม้เนาะ ต้นหญ้าต้นไม้ก็คือขึ้นปกคลุมสถานที่นี้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็สูงเลย ถ้าพลาดตกลงไปก็อาจจะขาหัก ถ้าลงไม่ดีก็อาจจะคอหักได้เลย นี่ ให้ดูกันแบบธรรมชาติแบบชัดๆนะครับ ให้ดูความสวยของบ้านว่ามันเข้ากันกับธรรมชาติแค่ไหนนะครับ ดูครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรนะครับ ต้นผุกใช่ไหมครับ มีมีหัวมันด้วยครับ ต้นนี้มีหัวด้วย ดูดิ หัวมาขึ้น อยู่ข้างบนบ้านเลยนะครับ หัวผุกเหรอ เออ เอาไว้ที่เดิมนี่ก็มีครับ มันคือหัวอะไรครับผม มีเยอะมีเต็มไปหมดเลยอะ เนี่ยหัวเนี่ย มีเต็มเนี่ยนี่ไปหมดเลย ชั้นสองนะครับ มันเป็นปูนนะครับมันขึ้นมาข้างบนปูนได้ยังไงผมก็ <laughs> งงเหมือนกัน มีหัวนะอยู่ข้างบนปูนนะอุ้ย เนี่ย เนี่ยครับ มันคือหัวหัวอะไรครับทุกคนช่วยพิมพ์เข้ามาหน่อยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูโอ้ บันไดมันหักนะครับตรงนี้ กลางวันก็ไม่เห็นว่ามีใครอยู่นะครับ ถ่ายให้ดูตัวนอกบ้านนะครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆครับผม อันนี้คือสภาพโดยรอบของบ้าน โคตรชอบอะตรงมีระเบียง ข้างบนบ้านอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็เป็นถนน ถนนลูกรังครับ กลางวันนี่คือไม่มีใครนะครับ ไม่มีใครอยู่นะครับ แสดงว่าน่าจะเป็นพวก พวกแอบมาเสพยาหรือเปล่า นี่ก็พูดบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ดูสิครับบ้าน บ้านในป่า เนี่ยเจอหัวไอ้นี่อีกแล้ว เนี่ย เนี่ยหัวอะไร กินได้ไหมครับ <laughs> หัวเนี่ยมันกินได้ไหมครับผม ช่วยแนะนำกันบอกกันเข้ามาหน่อยนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยว่าหัวตัวเนี้ยมันกินได้หรือเปล่า แล้วกินได้หรือเปล่าครับ <laughs> กินได้จะเอาเก็บไปกินที่บ้าน <laughs> กลางวันก็ไม่มีคนอยู่นะครับ เข้ามาสำรวจ แต่กลางคืนนี่โคตรน่ากลัวเลย แต่เหมือนมันเคยมีคนมาอาศัยอยู่แต่ก็ดูดูเหมือนว่ามันจะนานแล้วนะครับ เพราะมีร่องรอยการ เห็นไหมครับ ร่องรอยการดังไฟ แล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยผมเห็นคนอยู่ตรงนั้น ผมเลยเดินเข้าไปตรงนู้นครับ ตรงนู้นถอยไปตรงนู้น เดินเข้าไปตั้งหลักก่อน เพราะอยู่ในป่าเงี้ย เรา เราเดาไม่ถูกหรอกครับว่าเขามาทำอะไร ดูดิรอบๆมันก็เป็นป่าไปหมดโอ้สวยบ้านเรานะใครอยากมีบ้านสวนหรือบ้านในป่าสวยๆแบบนี้บ้างครับผม นี่ ตรงนี้ก็เป็นถนนวิ่งไปนี่ก็ไปสุดข้างหลังนี่ เป็น ทาง ลูกรังแล้ว ข้างหน้าก็เป็นป่า ผมก็คิดอยู่นะครับว่าเขาน่าจะอยู่ถนนนี่แหละ แต่ว่า เราจะตามทำไมครับผม ในเมื่ออยู่ในป่าอย่างนี้ จะตามไปเพื่ออะไรก็เลย โชคดีที่ออกไปได้ครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็ เข้ามาสำรวจตอนกลางวันเนาะให้ทุกคนได้เห็นว่าเป็นยังไง ก็คลิปนี้ก็ต้องคงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับนัทด้วยนะครับ สวัสดีครับ